ใครไม่มา คุยกับเขาไม่รู้เรื่องเอ้ บรรยากาศวันนี้ครับ คึกคืนครับ
ยอดครับผม ธรรมดา เอา
วันนี้น้องๆเราบินผ่านงานทุกคนครับ
เย้
ทุบแกแก
เดี๋ยวเอาใหม่
คุยกับเขาไม่รู้
มันจะมีจุดหนึ่งถ้าเราไปอยู่ในตรงที่ลาดยางอ่ะตรงนั้นแหละมันจะ drop มันจะกด
รับรางวัล
ก็บอกที่ผมขึ้นอะไรนั่นนั่นนั่น
รับรางวัลบูบี้
เราต้องไป
บูเบ้
รับรางวัล
ตรง
ครับ
บูบี้ไป
สนามหญ้า
อันดับสอง
รองชนะเลิศ
รายการฮะ
รองชนะเลิศ
รองชนะเลิศอันดับสอง
ถ้ารองนะก็ อันดับสาม
รายการแข่งขัน Power Bomb ผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศสามได้แก่ มิสเตอร์จอห์น
หนึ
อัป่รบมือ
ง สอง
meeting คนบิน at Korat
มิสเตอร์ปีเตอร์
เย้
ผมสละสิทธิ์
ผมให้ให้จับฉลากเนาะ
เอาผมมอบให้อีกเพิ่มให้อีกหนึ่งชิ้น
โอ้ตบมือ
อ่าแต่ว่าจับฉลากเอาเอง
จับฉลากคือได้ทุกคนนะครับแต่
โอเค
ได้ทุกคนแต่ว่าจะได้อะไร
ว่าจับฉลาก อาจจะขอเล่าที่มาที่ไปนิดนึงเนาะไอ้ไอ้ที่จัดจัดเนี่ยเราเรา เราจะจัดกันทำไม
อันนี้เป็นหลักเป็นงานนะเลย
นะ อย่าง Powder Bomb เนี่ยนะครับที่สองที่ให้ อ่า Sport Landing ให้จัดกิจกรรมตรงเนี้ยคือเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยของเราทั้งนั้นนะครับ
เอาไหนชี้ โอ้ yummy yummy yummy
เอ่อ same popcorn popcorn
popcorn เอ่อ
<laughs>
popcorn in Thailand ถือถือไม้เลย ต้องถือด้วยเหรอ ถือเลย ตื่นเต้นครับ
สรุปว่า
ฮะ ตื่นเต้นครับ
ความรู้สึกตึ <laughs>
ตื่นเต้นอย่างเดียวเลย ไอ้เล็กแปร
Oh, very good, very good.
very good อย่างเดียวเลย
There's a lot of.
You feel
Oh, it was very nice.
Good good ไหมเฟเออ very nice
very nice.
A lot of uh, new new friends, new new pilot.
<laughs>
ดีใจที่ได้เพื่อนใหม่
อืม
Thank you very much.
Thank you.
I love I love you I love you My friend, my friend. Oh, new new friend, new friend, new friend. I love you, I love you. Yeah. ขอบคุณอ่า
ตัวตลกมาอีก
ที่ทุกคนแล้วก็
โอ้ยเขามีตลอด
ทีมงานที่จัดเราเราเราไม่ต้องคิดอะไรมากครับขอให้มีใจร่วมกันมาตรงนี้
ครับก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับพี่ๆทุกคนเลย ที่ทำให้มีงานวันนี้เกิดขึ้น รู้สึกภูมิใจที่ได้บิน ไกลเป็นครั้งแรกไว้ที่สิบแล้วครับ
สิบ อร่อย อร่อย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สาม
บ้าโอ้ย
เออ light light
อะไร
light
โอเค
ฝรั่งบอกว่าเบอร์สามนะครับ เออจีบอก four
Four
go inter กันหมดแล้วว่าลมๆเลย
โอเค
โอเค
ไปกับพี่เปล่า
One two three ชัยโยชัยโยชัยโย
เตือนกันนะแม่ตะวันบ้านนา ไปลงเมืองฟ้า ลงเมืองฟ้าแล้วลืมบ้านเรา
ไม่มีอะไรแจกไม่มีอะไรแจก
นั่งรอเธอที่สมีลา อยู่นานแล้วอภัยยังไม่มา อยู่ที่สมีลา อยู่อีกร้อยปี ตั้งใจ ไม่มาต้องไปหามัน
เชื่อไหม
รางวัลมีไว้ให้คนตั้งใจ
ไม่มีใครได้อะไรดังใจหวัง และไม่มีใครผิดหวังทุกครั้งไป วันนี้ทำดีที่สุดครับ
ที่อะไร
ที่มา
เก็บตัววันเวลาผ่านมา เก็บเอามาเก็บไว้ในใจ
วันนี้ใครไม่มา คุยกับเขาไม่รู้เรื่อง